สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับผมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ ห้ากรกฎาคมครับผมครับ มื้อนี้ก็มีแนวทาง เลขลาวพัฒนามาสู่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับ เป็นแนวทาง อ่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะครับ ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งงวดวันที่ ห้ากรกฎาคมหรือว่าวันพุธนี่แหละครับพี่น้องครับผม ครับ งวดว่างหันกะที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะ เลขออกหกเจ็ดหนึ่งหกหกครับผม เบิ่นอีกแล้วครับพี่น้องเนาะเบิ่นหกหกครับ หลายเซียนกัด อ่าลุดอยู่พี่น้องครับผมงวดวันจันทร์ที่ผ่านมาครับผมก็ถือว่าหลายเซียนอยู่ครับที่เดินดีต่อเนื่องก็จะเป็น เลขวิ่ง พี่สาวเกาหลีครับพี่น้องเนาะครับผม ก็ยังถือว่า มาอยู่ครับผมเพิ่นเขาเจ็ดอยู่ครับพี่น้องครับ อีกหลายเซียนกะ มีให้ล่างขึ้นบนก็มีครับผม ครับ งวดนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขของพอบางพี่เด้อครับพี่น้องครับพอบางพี่ก็ เดินดีครับผม เดินดีแต่ว่างวดว่าหันกะสะดุดไปครับพี่น้องเนาะ หลังจากที่เขาหาสามเมื่อวันศุกร์ครับผมวันจันทร์กะ หลุดครับผม งวดที่ผ่านมาพอกะให้เก้ากับสองครับพี่น้องเนาะเก้าก็ส่วนหลายสำนักอยู่ครับผม แต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายครับผมเก้าไม่มา ครับพี่น้องเนาะกลายเป็นหกมาจอยครับผม เอา มาตามกันต่อสู่กันต่อเด้อครับพี่น้องครับผมสู่กันต่อครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอพอบางพี่ครับผมลาวพัฒนา นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็น กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของพอบางพี่ลาวพัฒนากันเลยครับ ลาวพัฒนาพ่อบางพีงวดวันที่ห้ากรกฎาคมครับผม ครับ พ่อก็ให้ เด่นบนล่างครับ สองกับสามเด้อครับพี่น้องสองกับสาม ครับ สองกับสาม ก็จะมีสองศูนย์สองสี่สองห้า สองเจ็ดครับผม สามศูนย์สามสี่สามแปดแล้วก็สามเก้าครับ ในส่วนเลขกันหรือว่าอีกสูตรหนึ่งที่พอก็ให้ระวังไว้ครับพี่น้องเนาะก็คือเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เจ็ดเก้าครับผม ส่วนตัวเน้นเด้อครับพี่น้องเนาะ ตัวเน้นในหลักสองก็จะมีสองสี่สองเจ็ดหลักครับหลักสามก็จะมีสามสี่สามเก้า ครับ ถ้าเป็นเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดเก้าเด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อบางพีครับ สองกับสามครับ งวดนี้ก็ขอให้มาเด้อครับผมขอให้มาพี่น้อง เอฟ ซี จะได้โชคได้ลาภกันครับผม เปรียบเทียบหลายๆเสี้ยนหลายๆสำนักเด้อครับพี่น้อง ที่นำเชียร์พาด้วยเด อ่านำเสนอไปครับผมบ่ว่าจะเป็นปูโรบุรีแล้วก็พอเสิร์ตครับพี่น้องเนาะ พอเสิร์ตนี่ก็ เลขหลักหน่วย ที่ว่าเดินดีเด้อครับผม หลักหน่วยของพอ หลักหน่วยบนล่างครับผมต้องติดเลขพอ ซ่อมหรือว่าสังเกตมานี่ครับ สี่งวดแล้วครับพี่น้องเนาะสี่งวดแล้วที่ เลขเพิ่นจะเข้า หลักหน่วยว่าว่าบนกลางครับผม ครับงวดว่างหันเนี่ยยังติดหนึ่งครับพี่น้องครับผมครับติดหลักหน่วยหนึ่ง ครับ ก็ลองเปรียบเทียบเบิ้งหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ครับผม ครับ ปูโรบุรีครับผมปกติเลขของปูกับมาครบบนล่างก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผม ครับงวดว่างหันก็สะดุดไปครับพี่น้องเนาะ จังใดกะ มาสู่กันต่อตามกันต่อครับผม ลาวพัฒนามีเขาไม่หลุดครับพี่น้องเนาะครับผม สามมือ เข่าสองมือก็ถือว่าดีครับพี่น้องครับผมครับ ครับวันพุธกับวันศุกร์นี่ก็เอาแขนแขนเด้อครับพี่น้องครับผมให้พี่น้องซี่ได้ กันทั่วหน้าครับผมติดตามไว้ครับพี่น้องเนาะครับ เอานี่ก็เป็นบรรยากาศ อ่าช่วง สายๆของวันที่หาเด้อครับพี่น้องครับมือแรงกะ มาเฮ่น้ำกันเช่นเคยครับผม นี่แหละครับผม ลาวพัฒนาพ่อบางพีครับ สองกับสาม เก็บไว้พิจารณาเด้อครับผม สองกับสามครับพี่น้องเนาะ เน้นของพอก็จะเป็นสองสี่สองเจ็ดสามสี่ครับผมสามเก้า แล้วก็เจ็ดเก้าครับ เอาเบิ้งตัวเทียบตัวชนครับพี่น้องเนาะเป็นที่น่าเสียดาย วันจันทร์นี่ เทียบชนกับหลุดครับพี่น้องเนาะบ่มานำ บ่มาครับผมบ่คือยังหาสามครับผม ชนกันหลายสำนักกับมาอยู่ครับผมงวดบ่หันเก่าชนหลายสำนักกับบ่มาเก่าครับพี่น้องเนาะ กับบ่แน่นอนเสมอไปครับผม งวดนี้กะ พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว จะลงให้ทุกๆสำนักเช่นเคยครับพี่น้องครับผม นี่ก็เป็นแนวทางของพ่อบางพีครับผมคลิปหน้าก็จะมา เป็นแนวทางของพ่อเจริญศิลป์นะครับผมครับ พ่อก็จะมีปรับปรุงสูตรจักน้อยครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ หลุดไปบางหันครับผมหลุดไปก็เลยอยากจะปรับปรุงสูตรครับผม ให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าให้ได้โชคได้ลาภนำกันครับพี่น้องเนาะเพราะว่าพ่อก็ มีหลายสูตรอยู่ครับผมพ่อก็จะประมาณว่าจะเป็นสูตรผสมผสานก็ว่ากันได้ครับผมจังได้ก็ รอคอยติดตาม เลขของพ่อเจริญศิลป์เด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็พี่สาวเกาหลีก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะครับผมเลขวิ่งต้องมีให้เห็นครับผม ครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ลึกลับครับเช่นเคยครับพี่น้อง เอาจึงได้ก็มาตามต้อยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆสำนักละครับผม ครับคลิปนี้ก็จะเป็นของพ่อบางพีครับพี่น้องเนาะ เป็นของพ่อบางพีลาวพัฒนาครับผมสองกับสามครับ สองกับสามเด้อครับผม พอว่างให้เป็นหลักสิบครับผมเลขพ่อกะ ถ้าเข้ากับเขาตรงๆเลยครับพี่น้องเนาะ น้อยครั้งจะเป็นเลขตัวกลับครับผมก็ลองพิจารณาเบิ้งครับพี่น้อง ครับ เป็นหลักสิบสองกับสามครับ มีสามเจ็ดอ่าสามเก้าสองเจ็ด แล้วก็สามสี่สองสี่ครับผมครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเจ็ดเก้าครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ้งเอา เอาท้ายคลิปนี้ครับ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผม ครับที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับ นำเชียร์พารวยครับผมลาวพัฒนา จึงได้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เปรียบเทียบเบื้องเอาเด้อครับผม หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ครับพี่น้องเนาะครับผมงวดนี้ว่าหนาพลาดครับผมจึงได้กับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ขอให้ได้กันทั่วหน้าเด้อครับผมเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันไปน้ำกัน ครับ เลขก็มี อ่าสิทธิ์เข่าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะพี่น้องเนาะครับผมวันจันทร์ที่ผ่านมากะถือว่าน้อง เอฟ ซี กะบางท่านก็ยังได้อยู่ครับผมก็ดีใจนำครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่กะ เลขอ่าบ่มาทางเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อาจจะ บ่ได้ปานใดครับผม วันพุธนี้ก็ขอให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเด้อครับพี่น้องครับผม เอารอรับชมรับฟังคลิปหน้าครับผมแนวทางที่นำเชียร์พารวยจะมานำเสนอครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องกับบรรยากาศ ทงไฮทงหน้าเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ